อ้าวไม่อย่างนอกครับบาทนี่
ขอนบิน
ขอนบินครับผมบาทนี่
บินแถ่บินแถ่พี่น้องบินแถ่บินว่าผลสุดปัดเลย
โอ้ยเพิ่นครับผม
ขอนหน่อย
หลังเขียวก็มีครับผม เพิ่นครับผมป๊าด
ๆขอนหน่อยๆแต่เฮ็ดคุณภาพแห้งเดี๋ยวพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ขอนหน่อยๆนี่ครับผมพุ่น
มึงเนี่ยยาวไปพุ่นเลยยาวไปพุ่นสุด
พุ่น พุ่นอุ้ยม่วนนี่แกงนะครับนี่
ลาดฟาดเลยจ้ะ
สูดพุ่นครับผมป๊าด
หาเห็ดกอกับมันเห็ดบดป่านี่อ้าว
หาเห็ดกอกับหาเห็ดบดคือกับโอ้หัวใจแดง
เฮ้ยนี่อีกดอก ตื้อดอกสอง
บานแบบงามครับผม
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้งามเนาะไอ้เนาะ
ทำดอกนึง
จ้ะ
อุ้ยดอกงามเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สิบสี่เนาะค่ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กมื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า หลังจากเมื่อวานเขาขึ้นภูเนาะหมานเห็ดโบดเห็ดเห็ดลมเนาะสองกระตาเนาะแต่ว่ามื้อนี้พาพ่อกิ๊กพักขาได้จ้าพี่น้องพาหาอยู่ป่าลางเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
ค่ะพิกัด
กลับมาปลาลางคือเก่าครับผมปลาลางน้องเม็กตำบลหนองข้ามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับผม
จ้ะไปตามลุ้นตามชมนะแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะ หาปลาลางมาในสิมันเฮ็ดยังแน่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เอาครับผมวันนี้เขามารอโฮมเฮ็ดกอมาหาเฮ็ดกอคือเก่าด้วยครับผมพอแล้วครับดอกแหลกแหกหมานเนี่ย
ดอกเดียวกันอยู่บ่
เห็นดอกเดียวกัน
อ้าวกิ๊กกับตาพี่จาน
อ่าดอกงามๆครับผม
ตืด
มื้อนี้ก็สิรอเฮ็ดกอก่อนเด้อครับผม
จ้ะสวยอยู่เนาะ โอ้ดอกสอง
อืม บานสวยครับผมโอ้ย แบบใหญ่ครับผม
เอ้ย มาทานอ่ะ
อ่ามานี่ลดลงมาอีกแล้วนี่ครับผม
มีหลายลูกเนาะ โอ้ย
ตายเติบ <laughs> แบบงามครับผม
จ้ะ จ้า คู่กัน จ้ะ เฮ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะงามอยู่เนาะไอ้เนาะ
โอ้ยงามครับผม
กลมบล็อกๆเลยจ้ะ เริ่ม สีบัวแดงเลยจ้ะ
เริ่มสีเกตเนาะ
ปวกกำลังมาเฝ้า เริ่มพันธุ์แดงบ่อะ
อืม แล้วถ้าเขาซีเลยใบใหม่ปุ๊บ
จ้ะ โอ้ดอกนี้เนาะบ่ปลอดภัยเนาะ จ้ะ อืม เห็ดกอ
บานงามคือเก่าครับผม
ออกดี
ทองขาวจุนพูน
จ้ะ อีกดอกจ้ะ มามานี่นี่มีตัวละหน่อยเนาะ
แม่น
ให้คนมาหวานดอกเมื่อวานถ้าแหวหอมขางทางบ่เห็น
แม่นครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวไปต่อมาเมื่อกี้ที่ตุนๆขึ้นมา
เห็ดแดงหลังช้ำ
อืม แดงหลังสังครับผม
แกงแสบคือกันหน่อยเนาะ
เห็นแบบแรก
เกิดในทางหลาย
เบิดไปเครื่องหนึงเนาะ
จ้ะ แล้วเครื่องหนึ่งจ้ะ อีกจ้ะ กำลังโผล่
เห็ดคอนเห็ดลมเฮามือใหม่จังสิไปหาเนาะ
จ้ะ
แต่ก็สิเลาะอยู่แถวลุ่มน้ำนี่แหละครับเทื่อมี
จ้ะ
อ้าวแม่นหยังเนาะครับบาดนี้
ขอนบิน
ขอนบินครับผมบาดนี้
บินแถ่บินแถ่พี่น้องบินแถ่บินว่าผุนสุดปัดเลย
โอ้ยพุ่นครับผม
ขอหน่อยน้อย
หลังเขียวก็มีครับผม พุ่นครับผมบาด
ขอหน่อยน้อยแต่เฮ็ดคุณภาพแม่งกับพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอนหน่อยๆไงครับผมพุ่น
เนี่ยยาวไปผุนเลยยาวไปผุนสุด
พุ่น พุ่นอุ้ยมันนี่แกงนะครับนี่
ลาดฟาดเลยจ้ะ
สูดพุ่นครับผม
ปาด
บาด
หาเฮ็ดกอกับมันเฮ็ดโบดป่านี่อ้าว
ครับ หาเห็ดกอกหามันเห็ดบดคือเก่าครับผม
บอกว่าถือเลยเมื่อกี้
เราจำบ่ถือเอาสิเขี่ยวก่อนเด้อครับจะสิเก็บ
ปาดพี่น้อง
เอ้ย
อุ้ยมามวนคักถ้าพี่น้องมาเนี่ย เหลื่อมเลยได้อจ้ะ ปาด ขอหน่อยๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผมเขี่ยไปตองใหม่ๆออกแล้วครับผม
โอ้ย
ไปสูดพุ่นเด้อครับผม
ขอหน่อยๆแต่ว่าเห็ดบ่หน่อยก็มีหลายรุ่นหน่อยเนาะรุ่นซุปก็มีเนาะ
แม่นครับ
เอาไปเลยจ้ะพี่น้อง
ต้มซุปก็มีครับผมแกงก็มีน้ำกันครับผม
เอาไปนำกันเลยจ้า ดอกใดบ่งามก็อุ้ยดึงยากเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นรุ่น สีแม่นปลายขาวนี่นะจ๊ะ
แกงได้ซุปได้ครับผม
จ้ะ โอ้ยออกทั่วค่ะใส่ค้อนก็ออก
ขอหน่อยๆเนาะ
คุณภาพค่ะ
คุณภาพให้ครับผม
อยู่ป่าเห็ดโกด้วยจ้ะพี่น้อง
บ่ได้อยู่เทิงเด้อครับผม
บ่ได้เป็นผู้หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ปาด โหดเถอะ
มีขันซุปพร้อมมีขันปลายขาวมีขันแกงครับผมในขอนเดียว
มีรุ่นหลายรุ่น ขันคือหยัง
ขันตัวนี้เห็นบ่เพิ่นขันตัว
บ่
ตัวปลายขาวตัวซุป
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าขันกลาง
อ๋อดอกเฮ็ดเป็นขันบ่
<laughs> จ้ะจ้ะ
ปาดแต่อันส่วนแต่อายมาออกโผดเถอะ
หนาอึ้นตึ้น
เต็มแบบว่าคุณภาพขับขอนหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เขาเอิ้นว่าคุณภาพขับขอน อันนี้เป็นหลังเขียวเลยจ้ะพี่น้อง
กำฟึดนะครับ
แม่น
บ่แม่นกระด้างครับผม
ไม่ใช่กระด้างกระด้างเพิ่นสิแห้งเจเดหน่อยเนาะ
แม่นแข็งครับ
ขอนสีนี่เพิ่นออกดีเด้อค่ะพี่น้องแต่กว่าแต่ว่าหัน เพิ่นสิออกบ่บ่ออกได้หลายรอบปานใดเพิ่นก็พูเนาะ
เป็นไง แม่นเป็นผู้ไวครับผมขอนสิ เอ้ย ขอนเดียวก็ตายแล้วครับผมเหลือปะจักไปกี่
กระตาแล้วอ้ายแต่ว่าสิได้เอาเห็ดสูบออกมาก็แม่นเพิ่นเหลือ
จะเอาเฮ็ดซุปใส่ถุงไว้เนาะ
นี่จ้ะ
ใส่กระเป๋าครับผม
นี่กล้วยนี่เอาออกก่อน เอาออกก่อนเอาออกก่อนกล้วยเรา เอากินเหรอ
กล้วยห่อมากินน้ำครับผม
ขมลงก่อน <laughs> พาด คือ บ่คิดบ่ฝันว่าสิโชคสิหมานปานนี้ มาหามานี่มาหาเห็ดก่อเนาะ
แม่นครับผม ปลาลางส่วนมากจะออกในขอนซี่นี่แหละครับผมขอนแค้นบ่ค่อยมีครับผม
แต่ขอนนี้เราก็บ่เคยเก็บจักเทื่อเด้
แม่นครับผมล้างมือแดงดีแฮงครับผม
โธ่ บ่ บักเห็บกัดเด้อะล้างมือก็ได้ มันเห็บกัดพี่น้องเขาป่า หรือว่าแดงน้ำเสือบ่
สีเสือแดงเอาใส่บ่
เห็นบ่ล่ะ
เออสุดยอดเลยครับผม
ถ้าบังกระบอกเด้อ เออ มาแห้งจ้ะ เอาเจ้าขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ เล่มขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
อืม
โอ้ยม่วนหลายจ้า ขอนเดียว
ปุ่นนะครับในตาโอ้ย
ขอนเดียวเต็มตา อาญะ สุดสวยสุดสวยสวยสุด นี่แกงจ้ะพี่น้อง
แกงใดซุปใดครับผม
จ้ะ
ซุปแสบครับรุ่นนี้
อันนี้ติดขอนละไอ้ติดติดเถอะ
กระลูกยางคนที่กิ๊ก
ไปทางไหนก่อน
ครับผม
อันนี้บ่ทันเอาเนาะเนาะมันบ่แก่เนาะ
นี่ครับผม
เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ
เอา ดอกแกงใดก่อนครับผมดอกซุปค่อยเก็บที่หลังครับผม
เฮ้ย
แม่นไปเบิดเลยครับ
แม่นไปเบิดอ่ะ
ต้นหน่อยๆคุณภาพให้ครับผม
ครับต้นเนาะโพดโพ
แม่นครับผม
รุ่นนี้แบกไว้เฮือนได้เด้อนี่
<laughs>
โอ้ยคมลงแล้วเด้
เดี๋ยวในงาน เดี๋ยวในงานนี้กิ๊ก โอ้ยเดี๋ยวคมเลยครับผม
ตะพีก็ได้เนาะ
จ้าจ้าจ้า เออ
เอ้ย ม่วนหลายจ้ะพี่น้องดีใจหลายจ้ะ นี่หาคุ้มเปล่านะพี่น้อง เอ้ย เอ้ย นี่ยังอีกอยู่ได้อสองสามดอก คักคักแน่
ขอนเดียว ขอนเดียวเต็มตาครับพี่น้องขอนหน่อยๆสำหรับผม
แม่นค้อนทอแขนเนี่ย แต่ว่ามองเงาเพิ่นกระทอขาอยู่หรอกเนาะ
อืม แม่นครับผม
แต่ว่ามอง
อ้าวเต็มตาจุ่มบุ่มบาน
นี่
คมลงจักเท่าไรรอบแล้วครับผม
ตากับบ่มีหยังเลยค่ะมีกล้วยเอาออกละน้อยเนาะ
แม่นครับผม
ว้าย
อืมงามครับผม
ขอนเดียวเต็มกระตาจุ่มบุ่มมีทั้ง รุ่นซุปรุ่นแกง จ้ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ
ไป หาไปเรื่อยๆครับผมพอเฮ็ดกอเอาเฮ็ดกอพอเฮ็ด
จ้ะ บดเอาเฮ็ดบด
บดเฮ็ดเอาเฮ็ดบดครับผม เฮ็ดกอบ่บัดนี้
ก็จ้ะ
ไปละ
เย้ไอ้บอกมาก่อนสิไอ้บ่เห็น
บ่เห็นแล้วโอ้มันอยู่ในอันลึกลับนี่
อยู่ในลึกลับด้วยพี่น้องจึงเหลือ อยู่เป็นๆกับบ่เหลือคือว่าละจ้ะ
อ้าว เสาร์นี้มันทั้งเฮ็ดกอเฮ็ดคอนเฮ็ดลมครับผม
จ้ะ
อืมอีกดอกนึงครับผมหลังเริ่มแห้งเริ่มแตกแล้วครับผม
ดอกนี้เป็นจังไดเอาได้บ่
อืมช่วงว่าเป็นจะได้ได้เมื่อกี้ เบิ่งทองเพิ่นเบิ่งล่ะ
ได้อยู่ไอ้
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้หัวใจแดง
หัวใจอยู่ทางนี้
นี่ไงครับ ใส่ละ
อันนี้ดี
อืม
จ้ะ ไม่ค้อนอีกจ้ะ
ตัวนี้ขอนงาบากด้วยครับนี่
นั่นบ่ไอ้
มันเป็นงาซี่ด้วยครับนี่
มันงาสี่หักมาบ่
แม่นครับผม
เอา
ดอกงามแม่นครับอยู่ขอน งงาบากครับผมงากระบาก
แม่นบ่ไอ้
แม่น
กระบากตกหักลงมาบ่
แม่นต้นมันใหญ่นึงต้นใหญ่เพิ่นอยู่เทิงทะเลอยู่
นี่จ้ะ
เล่มสะสมไปครับผม
ต้นแกง โอ้นี่ต้นสุก
ค้อนบินก็พอแล้วมั้งคัน เก็บมาเลยไปเก็บ
ขนาด
หกแห้ง
แต่ว่าค้อนบ่บิน
ค้อนบ่บิน โอ้ยซ้อนสี่เนาะมื้อเช้านี่
เอ้ย
คักแห้ง
อุ้ยเดี๋ยวอ้าย
ใช่ล่ะ
นี่จุ่มนี่
อุ้ยงามเด้พี่น้องนี่นี่ครับ
เดี๋ยวใส่กระตาน้ำมันเฮ็ดก่อแล้วด้วย
เพราะว่าเพิ่นอันนี้เนาะ
จ้ะ
กระตาหนึงเพิ่นเต็มครับผม
เต็มเดี๋ยวแม่กิ๊กจะเอาออกใส่ถุงเดี๋ยวจ้ะ เห็ดสุก
น้ำงาบากงาซี่ออกอยู่ครับผม
เบิดเนาะ ทางหลังผู้หนออกบ่ค่อยทั่วปานใดโอ้นี่คือมีตัวนี้ อยู่เอาเลยก่อน ให้จ้ะพี่น้อง
เอาเฮ็ดกออีกครับผม
เอาลง เอายังหลงเหลือให้เฮาอยู่ตัวนี้เห็ดกระแดงก็ได้
ถึงโพนเนาะ
จ้ะ อันนี้ก็เห็ดกอไอ้
ว่ามัน
น้อยน้อยก็น้อยกอจ้ะ อ๋อเห็นแวบ
ปวกเด่นนะค้างนึงเนาะ
ๆจ้ะ
มาหลอกบังเฮ็ดแดงหนาครับผม
เห็นสามดอกอ่ะแต่ว่าบาน บานเนาะ
นี่ครับ
ดุนได้หลายจ้ะพี่น้องนี่ บ่ยับเลยบ่ตะกอน
<laughs> ติงบ่ได้
ที่ยังดอกนะ
แต่ของเมื่อย ย่างพา ห้องมา
จ้ะ พาผักไปเลยเนี่ย
จุ่มงามอีกครับผม
จ้ะ
โอ้ โอ้ยว่ามันเห็ดก่อเด้อพี่น้องบ้านนี้
บานงามแฮงเนาะ
บานงามแห่งครับผม
จ้ะ
ไปพุ่นอีกครับผม
จูมก็มี
จุ่มก็มีบานก็มี
นี่อ่ะดู มาเนี่ยไม่คิดว่าผ้าพวกกิ๊กพักขาได้จะหาปลาหลาง
แม่นชิวๆบ่
ชิวๆ <laughs> แต่พอกิ๊กก็ยังว่าโอ้บ่เอาดอกไอ้ดอก สวย จ้ะ
เมื่อวานฝนหน่อยใส่เพิ่นเนาะเมื่อวานนะ
แม่นจ้ะ ปลาลางมันบ่แห้งปานใดเนาะ
แม่นบ่ทอหลังภู
อู้งามจังเลย หลังผูเมื่อวานจนเด็กลบเขาทำจ้ะพี่น้อง อู้ นี่อ่ะไอ้จุ่มนี่ ขาพุ่นนะ
สุดยอด
ปลาน้ำงามเลยจ้ะ
บานแบบโอ้โหมันวิธีติเลยครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ ทำไมไม่เอา นี่จ้ะ ต่อจ้ะ
พอดีไม่คิดขาไม่คิด
งามนี่เลยดอกนี้เนาะ
แม่น เอามันเป็นยังไง
ดอกนี้คือหมู
โอ้ยเอาบ่ได้ บ่ได้มาหลายมื้อเติบครับนี่
เอาไปเก็บเห็ดขอนได้สองมื้อ จ้ะ มันก็สวยอยู่เด้ แข็งดีจ้ะ โอ้ยขาเพิ่น
อวบเนาะ
อวบจ้ะ จุ่มเพิ่นจ้ะไม่บ่บัง จ้ะ
เป็นเอาเอาเป็นครึมๆเนาะ
แม่นจ้ะเอาเห็ดออกหรือเอาฝนสิตกอ่ะ
เฮ็ดก็ บ่ฮู้เด้อตัวนั้น แต่ว่าเฮ็ดก็ออกฝนก็ตกได้ล่ะเมื่อวาน
เห็ดก็ออกเพราะเห็ดฝนก็ตกเพราะฝนแม่นบ่
แม่น
ความเอานี่เนาะ
แม่น
จ้ะ อีก อ่ะการนั้นอีกไปต้องตุนตูนะคิดว่าแม่น อ่ะ
ตามทุกตูนบ่
นี่จ้ะ
อืม
ได้บ่เนาะ
บ่ได้
บ่ได้ขึ้นล่ะ อีกดอกจ้ะ สวยจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่มาก
ขาดมาดอกนึงละ
ค่ะ
ขาก็ใหม่ไปเลย ได้คือกันครับผม
ได้จ้ะ ขาลายจ้ะ
ขาลายเลือดครับผม
จ้ะ เออ
ทำดอกนึง
จ้ะ
โอ้ดอกงามเลยครับ บานกระบานใหม่งามครับ
นี่จุง จ้ะ ดอกนึงจ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอ้น้องดำเลย
น้องดำจ้าโอ้คือขา จ่อยแต่เนาะคือผอมแต่เนาะ
จอยเนาะ
<laughs> คนเก็บก็อ้วนกว่านี้อยู่จักหน่อย
นี่เด้ดอกนี่เด้
เอาได้บ่ดอก
มีกิ๊ก ได้บ่ อืม
<laughs> หน่อยแห้ง
กอแดงมีกิ๊ก
โอ้
งามคัก
สวยแท้ อีกปานปานเพื่อนไหน
สีคือเสือมีกิ๊กนี่เหมือนครับผม แดงทั้งนอกทั้งในเลยครับผม <laughs>
<laughs> แขนสั้นกระแดงแขนยาวกระแดงเด้อจ้าวันนี้
อืมเสือแดงแรงฤทธิ์อยู่บ่
แต่แต่ว่าแม่นวันอาทิตย์หางแดง
<laughs>
เอาน้องดำจ้ะโอ้ยเอาบ่ได้เด้อ
เอาไปไหนเนาะ
สองดอก
จังไดนี่น้องดำ
สาวดำเป็นยังไงสาวดำ
พี่ปีเอาได้บ่
เพิ่นออกทางหงายซื่อๆดอกอ้ายแข็งดีอยู่เด้อล่ะ
บ่
จ้ะ คุณเด็กข้างในดอกนะ
โอ้ ว่างามเลยจ้ะ
จ้ะ นี่ นี่ก็งาม จ้ะ อีกจ้ะ
คือปลาลางมันงามถ้าปลาเทิงเป็นไดเนาะ
อืม
นี่ครับอีกดอกนี่ครับผม
สองเลยนี่สอนกัน
สองเนาะ
สอนสอง
อืมสองสองถือกฎหมาย
จ้ะ อีกจ้ะ
อืม สองเนาะ สุดยอดเลยครับผม
โอเคจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้งามเลยเนาะไอ้เนาะ
สุดยอดเลย
น้องดำอีกจ้า ดอกนี้บ่ทรงสิได้
ดอกนี้ได้ได้ป่ะ
ได้แล้วกันรุ่นนี้
งาม
จ้ะ
รู้สึกว่าดอกงามแต่ดอก
ดอนนี้มีแต่หนองดำเนาะ
แม่
อีกจ้ะ ดอกนี้จ้ะ
หลังซ้ำกระดอกงาม
แดงหลังช้ำบู๊ขาเพิ่น อวบดีแฮะ อีกจ้ะ
อุ้ยงามอยู่เมื่อกี้
งามเนี่ยเนาะ
เอาสิพาอวยกลับเลยเด้อครับผม บาทเนี่ย เพราะว่าได้เวลาแล้วครับผม เฮ็ดขอนเฮ็ดลมก็ได้แน่อยู่ครับผม เฮ็ดเผิงก็ได้มันนี้เฮ็ดกอก็ได้หลายๆแนวอยู่ครับผมไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผม พุ่นละครับ อ่าครับผมมาเบิ่งผลงานเลยครับผม หาปลาลัง
สุดยอดคือเก่าจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดบดขอนเดียวหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็เขาโฮมเห็ดกอจ้ะเมื่อวานนี้เขาบ่ได้เขา เอาหันทางนี้ไอ้
อืมเอาหมุน
<laughs> เก็บเห็ดบดขอนเดียวพี่น้อง เทิงซุปเทิง เทิงซุปเทิงแกงเนาะ
แม่นครับผม
เทิงปลายขาวเทิงหลุนแกงอ่อนๆก็มีจ้ะอันนี้เป็นกำฝืดเด้อค่ะพี่น้อง
มันมันกระด้างนะครับผม
แม่น เต็มตานี่เลยจ้ะเมื่อเช้านี่แต่ว่า เขาก็มาเก็บเห็ดอันแดงนาอีกเนาะ
ครับผม
หล่นเพิ่นหล่นตานะจ๊ะเห็ดแดงนาแม่กิ๊กก็เลยเอาเห็ดบดขอนแบ่งมาใส่ถุงนำจ้ะ เอาเห็ดแดงมาใส่นี่มันก็พอดีนะจ๊ะ ถือว่าหมานสุดยอดจ้าผ้าพอกิ๊กผักขาอยู่ปลาลางจ้ะพี่น้อง หาเห็ดแดงกอเขายังมาหมานเห็ดขอนอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ดีใจสุดๆจ้ะพี่น้องขอนเดียว ขอนเดียวหล่นตาขอนสี่หน่อยหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ผลงานคลิปมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่สิบสี่นะจ๊ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า เอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ามื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะ ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจอีกคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม